น้ำอะไรเนี่ย ทำไมมีน้ำรั่วออกมาจากหน้าต่างอลูมิเนียมได้ ทำไงดี แฟนก็ไม่อยู่บ้านด้วยสิ อ๋อ โทรหาช่างหญิงดีกว่า
สวัสดีค่ะสารพัดซ่อม by ช่างหญิงค่ะยินดีรับใช้ค่ะมีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะช่างหญิง พอดีที่บ้านเมื่อคืนฝนตกหนักมากค่ะ มีน้ำรั่วออกมาจากหน้าต่างอลูมิเนียมด้วย ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวด้วย จะแก้ไขปัญหายังไงดีคะ
ไม่ยากเลยค่ะคุณเอวิธีง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงช่างหญิงจะบอกอุปกรณ์นะคะแล้วก็อ่าวิธีขั้นตอนในการแก้แบบง่ายๆเลยค่ะ
มีงบแค่สองร้อยบาทจะพอไหมคะช่างหญิง
พอค่ะคุณเอ
อุปกรณ์ที่ช่างหญิงให้เตรียมมีสามอย่างดังนี้ หนึ่ง ปืนยางซิลิโคน สอง ซิลิโคนใสกันน้ำ สาม ผ้าหรือฟองน้ำ ทั้งหมดนี้งบแค่สองร้อยบาทก็ซ่อมได้แล้ว ได้อุปกรณ์ครบแล้ว ป่ะไปซ่อมกันเถอะ ขั้นตอนก็จะมี หนึ่ง เช็ดคราบน้ำให้แห้ง สอง ยิงซิลิโคนใสตรงจุดรอยต่อยางดำกับอลูมิเนียม ใช้มือลูบซิลิโคนใสที่ติดกับยางดำและอลูมิเนียม อ๋อ อย่าลืมยิงซิลิโคนใสตรงจุดที่เป็นรอยต่อของอลูมิเนียมด้วยนะ ขอบคุณช่างหญิงมากๆค่ะ ง่ายมากๆเลย ดีจริงๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆมีปัญหาหรือข้อสงสัย ติดตามที่ช่องสารพัดซ่อม by ช่างหญิงได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจด้วยนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ